ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดหรือว่าคิดไปเองนะครับกับการที่เราแอบเหลือบไปเห็นสินค้า หรือว่าตรายี่ห้อปรากฏอยู่ในหนังฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ อย่างหนังกัปตันอเมริกัน Civil War ที่เราเห็นเรื่องนี้นะครับ เราก็ได้เห็นทั้งกัปตันถือโทรศัพท์สมาร์ทโฟน vivo รุ่น วี สาม ฟาลคอนกับบักกี้ในรถโฟล์กหรือสแตนลีย์ที่โผล่มาในชุดของพนักงาน FedEx และอื่นๆอีกมากมายครับ จริงๆ แล้วถ้าเรียกกันอย่างเป็นทางการนะครับ กระบวนการแบบนี้เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า ProductPlacement หรือเข้าใจง่ายๆครับกับการจัดวางเอาตราสินค้า หรือว่าตัวของสินค้าเองนี่แหละครับ ให้มาปรากฏตัวอยู่ในภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหรือไม่ก็ตาม และมันก็เป็นเรื่องที่อยู่คู่กับวงการภาพยนตร์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เราได้ดูมาแล้วทั้งมาร์ตี้แม็กฟลายสั่งเป๊ปซี่ในอนาคต จากภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future ภาคสองทอมครูซกับพรรคพวกก็เลือกจะใส่แว่นตาเรแบนในภาพยนตร์เรื่อง Top Gun หรือกระทั่ง อี ที ยังเลือกจะกินขนม Reese's Pieces แบบนี้เลยครับ ซึ่งมันประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ อย่างแว่นตา Aviator ของ Ray-Ban ที่ทอมครูซใส่ในภาพยนตร์เรื่อง Top Gun ก็มียอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Top Gun เข้าฉายหรือตัวขนม Reese's Pieces เองที่ต้องจ่ายเงินให้กับหนังเรื่อง อี ที ประมาณ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ ก็ทำยอดขายเพิ่มได้มากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ อี ที อยู่ในโรงฉาย แล้วเรื่องแบบนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในหนังตลาดตลาดแบบนี้เท่านั้นนะครับ มีเจ้าของสินค้าหลายๆตราสินค้านะครับเลือกที่จะจัดวางสินค้าของตัวเองให้ไปปรากฏตัวอยู่ในหนังกล่องหนังรางวัล หนังซีเรียสระดับเข้าชิงออสการ์เขาก็มีการหาเงินจาก ProductPlacement เหมือนกันครับ ทั้ง Django Unchained ของควินติน ตารันติโนนะครับ ที่ก็น่าจะได้เงินจาก Knickerbocker Beer ในจังหวะนี้ครับหรืออย่างหนังเรื่องอาโก้ก็มีป้ายของ Kentucky Fried Chicken หรือว่า เค เอฟ ซี ปรากฏอยู่ เราได้เห็นเบียร์บัดไวเซอร์วางอยู่ในหนังออสการ์อย่าง Nebraska และ Dallas Buyers Club หรือในภาพยนตร์เรื่อง The Theory of Everything ก็มีการใส่ผงซักฟอกยี่ห้อ Tide ลงไปในบทหนังครับ ที่เอามาให้ดูนะครับก็เพราะว่าต้องการจะบอกว่ามันเยอะครับแทบจะหนังทุกเรื่องมากบ้างน้อยบ้างกับการจัดวางตราสินค้าลงไปในภาพยนตร์ครับฉะนั้นไม่ต้องมาบอกนะครับว่าเรื่องนั้นไม่มีเรื่องนี้ผมขาดมันเต็มไปหมดขนาดนี้มาไล่เรียงกันทีละเรื่องทีละเรื่องชาติหนึ่งก็ไม่จบครับแต่คำถามหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจก็คือท่ามกลางหนังจำนวนมากเหล่านี้หนังเรื่องไหนคือเรื่องที่จัดวางเอาตราสินค้าหรือว่าตัวสินค้าไว้ในเรื่องมากมายมหาศาลที่สุดแล้วไอ้ที่ว่ามากเนี่ยกี่สินค้าต่อเรื่องไปดูกันครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องนี้ครับ Jurassic World มันคือการกลับมาของหนังฟอร์มยักษ์ในตระกูล Jurassic Park ครับทั้งทุนสร้างทั้งพลังดาราเพียบพร้อมที่จะครองบ็อกซ์ออฟฟิศแน่นอนครับ ฉะนั้นหนังที่ผู้ชมแทบจะทั้งโลกรอคอยเรื่องนี้ พลาดไม่ได้แล้วครับที่จะจัดวางสินค้าของลูกค้าไว้อย่างเหมาะสม ทั้งมือถือซัมซุง รถเบนซ์ โคคาโคล่า แล้วก็เบนซ์เบนซ์แล้วเบนซ์อีกหลายต่อหลายคันหลายรอบในเรื่องนะครับสรุปแล้วใน Jurassic World มีตราสินค้าอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้น สามสิบห้า ตราสินค้าครับ ซึ่งก็มีหนังอีกหลายๆเรื่องนะครับที่มีตราสินค้าสูสีกับ Jurassic World ทั้ง Ride Along ที่มีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ตราสินค้า Transformer ภาคแรกก็มีถึง สามสิบแปด ตราสินค้า และภาพยนตร์เรื่อง Pain and Gain ของ The Rock ก็มีถึง สามสิบเก้า ตราสินค้า หนักขึ้นไปอีกนะครับ นี่ก็ถล่ม Box Office ครับ Furious เซเว่น หนังในชุด Fast and Furious นะครับ ยิ่งมามีเงื่อนไขว่านี่คืองานตระกูล Fast and Furious ภาคสุดท้ายที่มี Paul Walker แสดงนำ ฉะนั้นไม่ผิดแล้วครับ ถ้าหนังเรื่องนี้จะเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลก รวมทั้งเจ้าของสินค้าหลายๆยี่ห้อด้วย ทั้งฉากที่เคิร์กรัสเซลส่งถังเบียร์โคโรนาให้กับวินดีเซล ยังกับโฆษณาเบียร์ รถในเรื่องก็ไม่รู้กี่ยี่ห้อแล้วครับ รวมทั้งโทรศัพท์มือถือที่วินดีเซลใช้ในเรื่อง แล้วก็เครื่องดื่มมอนสเตอร์ที่เป็น Energy Drink ก็โผล่มาในฐานะผู้สนับสนุน Race War ในเรื่องครับ รวมทั้งเสื้อยืดยี่ห้อ Under Armour ที่ The Rock ใส่ตลอดทั้งเรื่อง Furious เซเว่น นับไปนับมาใน Furious เซเว่น มีตราสินค้าทั้งหมด สี่สิบแปด ยี่ห้อทั้งเรื่องครับ ซึ่ง สี่สิบแปด ตราสินค้านั้นก็เป็นจำนวนที่เท่ากันกับ
Not for me and Nick.
หนัง thriller ยอดฮิตที่แสดงนำโดยเบน เอฟเฟล็กและโรสมุนด์ ไพค์ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Gone Girl
I feel like something to be jettisoned if necessary.
ผมว่าเอาเข้าจริงๆตลอดทั้งเรื่องเราแทบจะไม่ทันสังเกตเลยครับว่า Gone Girl แอบใส่ตราสินค้าอะไรไว้ตรงไหน
I think it's
แต่เอาเข้าจริงๆ แล้วถ้าเรามาตั้งตา
I find the real frightened of my own.
มองจริงๆแล้วก็ทั้งรถวอลโว่ของนิกดัน หรือจะในหมวดเครื่องดื่มก็มีทั้งดังกินโดนัท สตาร์บัค เบียร์เบลเยียมยี่ห้อเลฟเฟ่ รองเท้า New Balance ที่เบน เอฟเฟล็กทั้งยกขึ้นมาโชว์หรือว่าหยิบมาโชว์เป็นกล่อง ทั้งหมดทั้งสิ้นใน Gone Girl สี่สิบแปด ตราสินค้าครับ มากยิ่งกว่านั้นนะครับ
The hell happened to you?
อย่างใน Transformer Age of Extinction หนังเรื่องที่ สี่ ในชุด Transformer สิ่งที่ผู้กำกับไมเคิลเบย์เก่งพอๆกับการใส่ระเบิดลงไปในหนังก็คือ การบรรจงใส่สินค้าของลูกค้าลงไปในหนังครับ เพราะว่า ทั้งลำโพงบีททั้งเบียร์บัดไลท์ที่เกลื่อนพื้นแบบนี้ ยางกู๊ดเยียร์ แล้วมาร์ควอลเบิร์กก็หยิบเบียร์บัดไลท์ขึ้นมาดื่มเข้าไปอีกใส่เบียร์จะจ่ายหนักครับ นอกจากนั้นก็ยังมีนมชูหัวจากเมืองจีน Victoria's Secret และอื่นๆอีกมากมายครับ รวมทั้งหมดทั้งสิ้น Transformer Age of Extinction มีสินค้าทั้งหมด ห้าสิบห้า ตราสินค้า และที่เยอะไปกว่า Transformer ก็คือ นี่น่าจะเป็นหนังมาเวลที่ขายของเยอะที่สุดแล้วครับสำหรับ Iron Man ภาค สอง เริ่มตั้งแต่ตัวบุคคลเลยครับ ผู้ชายที่เห็นอยู่นี้คือ Larry Ellison ผู้ก่อตั้ง Oracle Corporation ช่องโทรทัศน์ C-SPAN อุปกรณ์มวย Everlast กระบอกใส่เครื่องดื่มซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาของ Dick's Sporting Goods รถยนต์ Rolls-Royce ช่องโทรทัศน์ เอ็ม เอส เอ็น บี ซี แล้วก็ช่อง ซี เอ็น เอ็น รวมถึงรถยนต์ Audi และอื่นๆอีกมากมายครับ รวมแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นใน Iron Man ภาค สอง มีตราสินค้าทั้งหมด หกสิบสี่ ตราสินค้า มาอีก สาม เรื่องครับที่กระหน่ำตราสินค้าไม่ยั้งนั่นก็คือ Transformer Revenge of the Fallen Transformer Dark of the Moon และ Ted อย่าง Transformer ตามฟอร์มครับ ทั้งสองเรื่องตลอดทั้งเรื่อง Michael Bay ผู้กำกับมีความสามารถในการแทรกในการหยอดเครื่องหมายการค้าลงไปไม่มีห่างจริงๆครับ ส่วนในเท็ด ก็เต็มไปด้วยฉากปาร์ตี้แล้วก็ฉากซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละครับที่ทำให้หนังทั้งสามเรื่องนี้มีปริมาณตราสินค้าเท่าเทียมกันนั่นก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด ตราสินค้า สุดท้ายครับภาพยนตร์ที่มีตราสินค้าและก็สินค้ามากที่สุดในเรื่องเดียว
I assumed that if my friends and I
ก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Sex and the City
Very big.
You thought that after the second breakup?
หนังที่ขยายต่อยอดมาจากซีรีส์ตลกของช่อง เอช บี โอ ในชื่อเดียวกันนะครับ ซีรีส์เนี่ยออกอากาศในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จนถึง สองพันสี่ มันคือซีรีส์เรตติ้งดีของ เอช บี โอ ครับ ฉะนั้นการกลับมาใหม่ครั้งนี้ของ Sex and the City แถมมาในรูปแบบของภาพยนตร์จอยักษ์ มันคือการการันตีคนดูได้แน่นอนครับ แถมเนื้อเรื่องฉากหลังรวมถึงไลฟ์สไตล์ของตัวละครในหนังเรื่องนี้ มันเหมาะเจาะไปหมดครับ ที่เราจะได้เห็นตราสินค้าจำนวนมากปรากฏอยู่ใน Sex and the City ลำพังตอนเป็นซีรีส์อย่างเดียวเขาก็ใส่กันไม่ยั้งเลยล่ะครับ แล้วยิ่งถ้าย้อนหลังกันไปดูฉบับซีรีส์นะครับ เราก็เห็นเลยล่ะครับว่า Sex and the City ในฉบับซีรีส์นั้น เขาก็ใส่ตราสินค้าลงมาในบทพูดแบบไม่มียั้งอยู่แล้วครับ
Seven Eleven?
Thirty-eight.
Absolute.
Absolute.
Absolute. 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 Absolute.
ฉะนั้นพอมาเป็นฉบับภาพยนตร์ Sex and the City ไม่ทิ้งลายในเรื่องของ ProductPlacement แน่นอนครับ รวมแล้วทั้งหมดใน Sex and the City มีตราสินค้าปรากฏตัวอยู่มากมายถึง เก้าสิบสี่ ตราสินค้า ถ้านับดูตามช่วงเวลานะครับ Sex and the City ฉบับภาพยนตร์ในปี สองพันแปด เรื่องนี้มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที เท่ากับว่าเราได้เห็นสินค้ามากกว่า สอง นาทีต่อ หนึ่ง ตัวครับ ผมว่าหลายคนคงเกิดอาการหงุดหงิดไม่ใช่น้อยนะครับ ในขณะที่เราดูหนังไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าตัวเองตาดีไปเห็นตราสินค้าเข้า แถมยังฉลาดคิดได้ว่านี่มันโฆษณาชัดๆ ซึ่งมันพาให้รู้สึกหงุดหงิด ราวกับว่าเราในฐานะคนดูหนังกำลังถูกคนทำหนังเอาเปรียบอยู่ แต่เอาเข้าจริงๆผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับคนทำหนังนะครับ เพราะการที่พวกเขาสามารถขายพื้นที่โฆษณาหาเงินจากหนังได้ในลักษณะนี้ อย่างน้อยๆ มันก็ช่วยในเรื่องของต้นทุนการผลิต เรื่องของการหารายได้จากหนังไม่มากก็น้อยแหละครับ ยิ่งในยุคสมัยนี้ สมัยที่คนดูผู้บริโภค เอาแต่ดูหนังเถื่อนออนไลน์ โหลดหนังจากอินเทอร์เน็ต ไอ้คนทำหนังเองจะมานั่งเฝ้ารอแต่ค่าตั๋วแบบนี้คงจะเป็นไปไม่ได้ละครับ ฉะนั้นช่องทางไหนเขาหาเงินได้ก็ให้เขาหาไปเถอะครับ อย่าบ่นให้มากนักเลย <laughs>